ดูมาหลายที่แล้วครับ ใครคิดว่ารถเต็นท์นี้แพงให้ลองมาดูก่อนครับ ราคาถูกมากๆครับ ออกรถฟรีดาวน์ใครอยากออกรถมือสองสภาพดี มาเต็นท์ไร่เลี่ยมทองได้เลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ไร่เลี่ยมทองรถมือ2จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เฮียก้องมีส่งมอบรถสวยๆให้ลูกค้ากันอีก1คันนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้าดีกว่าว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรมาจากไหนแล้วก็ยุ่งยากไหมในการออกรถกับเรานะครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
พี่เอกทำอาชีพอะไรพี่
ติดตั้งอินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อติดตั้งอินเทอร์เน็ตคือทั่วจังหวัดกาญจนบุรีเลยเนาะเป็น
ทั่วหมดเลยครับ
sub ของบริษัทอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วเอกสารที่พี่เอกใช้ออกรถกับเรายุ่งยากไหมพี่
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมแล้วกี่วันรู้ผลพี่
3 วันครับ
ใช้เวลาเพียงแค่3วันเท่านั้นก็อนุมัติแล้ว วันแรกที่พี่เอกมาดูรถกับเราเนี่ย ถามพี่เอกเลยว่ารถสวยไหมพี่
สวยครับ สวยมากเลยครับ
พี่เอกไปดูมากี่ที่แล้วพี่กว่าจะมาเจอรถคันนี้
ดูมาหลายที่แล้วครับ
ดูมาหลายที่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วถามนิดนึงว่าราคารถเรากับคุณภาพของรถของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เยี่ยมมากครับ
ก็คือต้องบอกเลยว่า รถคุณภาพสวยเกินราคาที่เราขายจริงๆวันนี้
ครับ สวยเกินราคาครับ
เราขาย Isuzu ปี 2020 ตัว LDA Highlander พี่เอกซื้อรถเราในราคาเท่าไหร่
432,000ครับ
เพียงแค่ 432,000 เท่านั้นนะเนาะก็คือคุ้มเกินราคาจริงๆพี่เอกอะมาออกรถกับเราเนี่ยใช้เงินออกรถเท่าไหร่พี่
0 บาทครับ
ใช้เงินออกรถเพียง0 บาทผ่อนเท่าไหร่พี่
9,000 กว่าๆครับ
ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ระยะเวลากี่ปี
6 ปีครับ
นะเราทำให้ลูกค้าคุ้มที่สุดเนาะผ่อนเพียง 9,000 แค่ 6 ปี อยากให้พี่เอกฝากถึง คนทางบ้านนิดนึง ที่อยากออกรถกับเรา
ฝากด้วยนะครับ ใครอยากออกรถมือสองสภาพดี มาเต็นท์ไร่เลี่ยมทองได้เลยนะครับ
ต้องบอกเลยว่าเซลล์บริการน่ารักทุกคนเนาะวันนี้ก็
ครับบริการดีครับ
ขอบคุณพี่เอกมากๆครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับ